สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบอร์สุขุมสุขคนว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ใดๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ห่างหายกันไปดนเนาะบ่ลงคลิปหลายมื้อแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศสีเช้าๆสายๆจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ มารวมโตกันล้างถ้วยในเรือนดองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็คนทันได้มาหลายเนาะ ก็สิได้เตรียมโตเนาะเพราะว่า มีงานดองน้าสาวอยู่ในบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บรรยากาศสิเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ พี่น้องคนมาก็บ่ถึงเนาะอันนี้ก็น้องนาสาวลาวเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเริ่มมาดังไพ่กัน
กำลังดังไฟเนาะ
ใหญ่ใหญ่เลย
อันนี้ก็ป้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาตัวนี้ว่ากว่ากับตัว
อันนี้ก็แม่น้องเตยเองเนาะ
ไปเปิดดัง ไปดังบนใหม่ลูก
สิได้ปิดหมักพริกขั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออในตัวนี้ดังนี่ปริงครัวเขาครัวแน่ครัวมาผิดแน่
สาวหน้าก็สะออนแต่เพิ่นบ่หนาวเนาะ เสื้อแขนสั้น ส้งขาสั้น
น้องมาน้ำเป็นที่แหละ
เรายังบ่ได้มาแต่ตลาดบอก
สิได้ปอกหมกพริกเนาะ
โอ้ยราคากระไป
เจ้าของเรือนยังไปตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จากล่างเมื่อวานเขาแบบเดี๋ยวหมู่มาบุญมีแนวเฮ็ด
เห็ดกระปุ่นทำบอก
หาแนวหนีบเด้อไม่เท่านา
มันนี่ก็สิ
หนีบบ่มี
ปิดขวัญบักพริกมาขั่ว
ไม่เห็ดกระปุ่น
ฮะ
เนาะ
ไม่เห็ดกระปุ่นทำบอกได้
มันเลยสิได้ล้างถ้วยเนาะ
โอ้ถูก
ถ้วยข้างหลังบักหลายหนึ่ง
จนเขาล่มได้ <laughs> ค่ะแล้วเงิงอยู่ก็เตะไป
ที่ลูกคนคนจอกไปซะก่อนไป เปิดเอาน้ำนี่ค่ะ
แล้วเปิดใช้กับเบิ่ง
เปิดนะคะเปิดก่อนเตรียมไว้
ทุกมันชุกทุกอะไร
สิคนถ้วยไว้ไปล้างเนาะ
ลบกองไทยไว้ไว้
มามามาลากถวยสกัด
คนเอาจะจอกไปซะก่อนเออน้ำตัวอย่าง จอกกับเยือกน้ำล้างก่อนมง เออตั้งประมาณ
เฮ้ยทุกคน
ไม่ใช่ถก
เจ้ามีกีตาร์บอก ขัดขัด พอดีอันแก้อันนี้เป็น อันจกกีตาร์ วุ่น
คนดุมาล้างถ้วย
งานเดินยายเฮ็ดหน้าเขาจะบอกถามเรื่องดอก
อันนี้ดองพี่น้องเนาะเลย ปกติรถไฟเนาะ
เอามาคน
น้ำ
เบิดอะนะ
แก้วเป็นพยานกัน
ไปมันยิบมันดัง
โอ้ทำจะเป็นเลย
ป๊อก
นี่แม่ตัวกระป๋อง
แล้วเปิดหน้ามันใช้ก่อนพี่น้อง
เด้
เรื่องมันต้องไว้
ที่อยากมันได้มันจาก
ลูกเราเป็นเขาบอก ใจที่ว่า
น้ำก็
ไปเลยลืมรถ
มามาพ่อแม่พี่น้องมาล้างจอกนำกัน
มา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  มา เขาอัพประตูเฮือนเจ้าไปใส่ไว้ทางนั้นบ่เด็กทางนั้นบ่
ล้าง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 จอกนะคะก็สิบ่ได้ใส่สไลใส่สไลด์เรือน้ำยาเนาะเพราะมันสิขี้
ใช่
มันสิขี้เลย
มีเพลงแล้วก็หลังดีแล้ว
ห่อกระต้มกระตอกแต่ละโน่ย
เอ้าไปดี เลยเราเติมสไตล์
เออ
สรุปก็ใส่เนาะ ทำมาใส่มันก็สิบ่ออก
ไม่ใช่ด้วยนะ
ปากครบเลยเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาล่างหัวกัน
มาเข้าป่านี่ก็พอให้แห้งเลย
มาเลย
นาก็นาซบกับกระต่อ
มาเดือน
มันเกิดข้อผิดพลาด
ห้องน้ำ
เออ
เออเอาไปก่อน
โอ้ยแต่ละคนกับหมูมัน
โอ้ยความ
โอ้ย
มาล้างจอกกันนะ ถ้าล้างบ่ออกออกบ่ออกบ่ได้บ่ได้ผัวนะ
เขาเอามาสั่งหนึ่งบล็อก
ล่างสองคน
พอมาตัดหลง
สองคนนี้ด้วย ซิวซิว เดี๋ยวมีกระต่ายไปติดติด
ไปมาเด้อ เด้อเจ๊น้องมันก็บอกเที่ยวเด้อพื้นที่เขา
เอาอะไรก็ได้มีสุด
โอ้ย
ว้าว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 
สนาเพิ่นหัวเนาะเพิ่นสิได้เต้น
สองแผนสองคนเลยทำอะไรสวยมันมือ ว้าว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 
ล้างขวดมือ
ว่างไหมเนี่ย
หม้อต้มเป็ดสี่ข้างเขาน่าเลย
เราจะได้
แม่เอาสบาย
นิดหน่อยอ่านิดหน่อยประมาณ ทอดที่
มันที่เธอกล้องเอื้อยฮะ หาไหนมาข้างไว้ไว้
หน่อยลงมาเลย
นี่จนลมตีประตู
วันนี้เอามาต่อค่ะนี่ ป้าจะเอาและอะไรจะหา
เราไปกดเดี๋ยว
ล้างจอกแล้วมาเด็ดผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มืดดี
แต่ว่าแต่ว่าถ้วยก็ยังบ่ได้ล้างแล้วเนาะ
เข้าแล้วแผนกล่างถ้วยแล้วแผนกล่างผัก
จอก
ผัก
จอก จอกพร้อม
ผักน้ำ
ผักเสริมก็ล้างแล้วเนาะ น้องเตยหาก็ล้างจอกแล้วหั้นนะ
ภาษาไทยเอิ้นว่าผักชีแค่ผักหอมปลอมเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ภาษีก็บ่คือกันแล้วหวะ
ภาษาไทยเอิ้น
อุ๊ยในแขนคู่
สีไทย
อืออือ
บักทินดอกอะ
กรีดนำอันนี้ก็พอแล้ว
ดื้อ
ลืมออกแล้วนะไอ้สิจ้องไว้มือนะ
มวยพลัง
ง่ายอันนี้
พักก็ได้มันบ่เป็นโกกเป็นกำ
ไป
ลกกับเออยันยวมเอายวมเอา
แผนกตัด
สาวเกตน้องเกตสาวลาวแม่นบ่
แม่นแล้วค่ะ
เพิ่นก็ตั้งช่องยูทูบเบอร์น้อยน้องนีน่ากับพี่น้องเอ๋ยบ่ได้ลงคลิปสามมื้อเนาะเนื่องจากว่าความจำเฮาก็เต็มพี่น้อง
ความจำเราก็เต็มคือกันเนาะ บ่ได้ลงคลิป
เต็มแฮงอหลีใดจนบันทึกคลิปบ่ได้เลยเนาะโทรศัพท์ก็ได้เพราะเอาไปถิ่มแล้วถ้าบ่มีเงินซื้อก็สิเนาะ
เจ็ดแปดเก้ามื้อเลยเนาะ โทรศัพท์น้องเตยก็เล่อๆเลยเนาะ แล้วคนความเสียทรงกัน
เลย อืมนี่นี่เลือกเอาตัวขี้ลายออกนี่
เพิ่นกำลังมัดผักกะเดาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนไทยเอิ้นผักหยังก็บ่รู้เนาะ แต่คนลาวเอิ้นผักกะเดา มันสิมีรสชาติขมแซ่บมักกินเนาะ ส่วนหลายก็
ปลาดวง
เอาไปลวกกินแล้วก็
ไปมากิน
หรือว่าเอาไปเผากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าไปพายเขาเห็นมาต้นเดียวนะฮะกับต่ำ
อยู่นะ
มาห้อง เอฟ ซีมา
มาเด้อ มาเด็ดผักกระเดานำกันนะ
เด็ดผักกระเดา นำกันได้พี่น้อง
เฮ้ยจะมาเสียงให้หันค่ะเฮ้ยให้กับมาข้าม
บ้านหัวยางสามัคคีกันเฮ็ดเวียกเรือนเรา
เฮ้ย ตายเลย
สามัคคีคักเนาะ
หัวอยู่ล้มบุ
น้องเตยซีเบิ่งบ่
อื้อแซ่บเลย ขมเนาะรสชาติมันสิขมๆอะ คนมักกินเนาะ
อะ
อือฮึ ควันบักพริกก็พอแล้ว
ทรมานตัวเองก็เพราะแรกสุดท้าย
สวนผักเพิ่นก็งามงามเนาะ อือฮึ ขมปากเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยำใบกะเดาเมื่อกี้นี่ ผักเพิ่นก็งามแท้แท้ คลิปก็อาจสิบ่ยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าความจำเต็ม
ให้นาง เสื้อแม่เขาซื้อมา
ทางในพี่ก็ เย็บผ้าขวัญเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลก ตัดเออใส่เลยเนาะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็ห่อข้าวต้มเนาะ พวกผู้เฒ่าก็สิมาห่อข้าวต้มแล้วก็ เย็บผ้าขวัญเนาะ
เข้าในผู้โพเพิ่น
ลกน้ำแหน่ มาลกผักบัวนำสาวนาเนาะ
แม่น่าตัวนี้ค่ะ
บ่แม่นดอก
คือหัวน้อยแท้
พี่ตัวนี้พี่บ่
ตอนนี้พี่ว่าคือครับ
ลกหรือลิ
โอ้ ย
ฮะ
มันพักบัวผมไม่หัวอะไรฮะ
ลกคนนะ
ลูกก็ลกก็ได้ใส่อันลาบประเภทนี้เอาน้ำหนึ่งก็พอ
ผักนี่
ให้อยากเห็น
ก็สิเฮ็ดค่ะเขาย่องมางามมาค่าได้ดอกเฮ้ย
ป้านี่เดียวพี่น้องนี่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 
นี่เนาะ
เออตัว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 
ลกซะหน้าลก
เอาเอาหลายเฮ้ย
สลัดความเดือดฮัก
โอเคค่ะในใช้สลัด
พี่น้องมามาลกพุ้นฝุ่นค่ะ
นี่ไงสลัดอ่าสลัดนี่บ่ลกกะยาเนาะ
ลกม่วนม่วนเนาะ
พริกเอานะ
ว้าว ดัก
ลกเลยมันยังมันบ่ป่งบ่ครับ
ตัดเอาบ่
ถ้าเฮาลิมันก็สิป่งอยู่บ่
คันมันสุดมันก็บ่ป้อง
เอาหลีกเอาเด้
มันสุดแล้วอันเองว่ะ
งามงามเนาะ
โอ้เห็ดได้แล้ว
เองฮักเลยได้นี่
เห็ดได้แล้วก็บอกง่ายได้เราว่าพักอันนี้เราปลูกไว้เฉพาะอันดองเนาะ
ไอ้โอดังงาม
เอาบอยแกต้องเอาใส่เองเลยสามมือ
ปาดหางมันออกเนาะมัน
ไอ้โอดัง
เขาก็สิปาดหางมันออกเนาะ
งามตัวโดธรรมชาติได้งามนะ
ผักธรรมชาติปลูกเองเนาะ
ตกใจแกดังไอ้ไม่ได้กินเห็นบอก
เฮ้ย
ธรรมศาสตร์จากคีแบ้
คนมันงามเลยฮะพวกให้คุณเลยนะทุก
ตัวเองก็ยังหามาเลยหาให้หมู่
มันก็โปรโมทค่ะ
ตัวฝรั่งดอก
มันก็โปรโมทค่ะ
น้องนีน่าก็ดูดูเนาะมื้อนี้
ดุเป็นพิเศษ
นะ อย่าอย่าหักลอก
พักคนปลูกเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จะตัดแล้วจะตัดเลย ลอกให้มันเกลี้ยง
พ่อน่ะสูใส่เองล่ะ
เด็ดยังหาตัวผม
ได้ปอกกามออกเนาะเวลาปาดหาง
พอพอมาสิเขามีเงินให้กิน
ใส่เป็นมือบ่
กินอะไรเป็นมื้อ
ดูเขาจบมาแล้วบ่ได้เป็นหยัง
ได้แค่มีดบ่เฮ้ยคนหามีด
มึงระวังไปไป ตัวอย่าไปเอาไป
โอ้ กูว่ากูว่าจะปากจะปากนะว่าขึ้นนะ
มึงหาเฮียน
พอพรว่าเขาหามีด
มึงหา
โอ้
มึงหาเฮียนบ่ได้จบมึงปบมาแมันบ่
ก็ใช่
ฮะ
ก็ใช่ก็ใช่
ก็บ่ได้เป็นครับเรียนไปเสียเงินเฮ็ดจัง
ทีหลังหูนะเบิดเป็นอะไรก็บ่ได้บอก
คนอื่นเขาบ่เรียนเขาไปหาเขาได้จนเบิดแหละ นะ อันนี้ตัวเองเรียนจบไปแล้วมันเป็นเริ่มต้นใหม่บ่ได้เป็นหยังหรอกไปหาเงินเพื่อสิได้หมู่ได้เบิดแล้วมันหยังก็
ใช่นะนะทำได้ มีมีทำได้ทางเบิ้ง แล้วประกาศออกมา
เฮ้ยมาเอาป้าให้พ่อได้ปะ
แล้วประกาศออกมาเขา
เตยก็นั่งเผาปิ้งซี้นหัวเป็ดเนาะบ่แม่นซี้น ทางนั้นกำลังตำยำบักหุ่งเนาะสิไปตำเนาะไปเบิ่งไปชมเนาะ
สิพาไปเต้นหนูก็บ่พาไปจากเธออ่ะโอ้
ตีนอยากว่านเอง
ยำบักหุ่งอยู่เนาะอันนี้ก็
มึงทำพกมึง ไปไปเต้นมันลิ้นหมักกะหลอก
เอาโหลจะเจ็บปุ๊บ
เอากูได้เงิน ค่ะ
อันนี้ก็เจ้าสาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าค่ะเจ้าสาวงานแต่งเนาะ
เออที่จะเมาเอาเคยเอาอันเคยหมุนไปนอนแล้วมารินต่อ
มาเบิ่งผู้สาวตำบักหุ่งเนาะบัดนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ลงไปเลย
น้ำตาล เป็นลาย
พี่น้องพงน้อยเพื่อประทงใหญ่แท้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ไปกับหัวโลน
นี่เนาะ
มักนาวก็บ่มีส่ำนะ
เอา เอา ปิดเฮาก็สู้ชีวิตแฮง
ถึก ถึกสามีมือตัวเองตายตะบัก
เอ้ย ใส่ไปเลย มะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ
มะเขือเทศ คนไทยเอิ้น ทางนี้กำลังซอยซี้นอยู่เนาะ ซี้นเป็ด อ๋อผู้สาวตำบักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว้าแล้วค่อยใส่เด็กน้อยแล้วค่อยไปเลย
ไปไป
เบิ่งบรรยากาศภายนอก แบบพวกแถวเรือนครัวแล้วมาเบิ่งภายในที่เย็บเย็บคำนักเบ่งแล้วเนาะเว้าก็จนบ่ถูก นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วสิแล้วและงามก็งาม
ผู้เฒ่าก็มีการจับมือกันด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะเพราะว่าเตรียมการเตรียมงานก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าบ่ให้ค่อย
ก็ งานแต่งอลีแบบผูกต่อผูกข้อต่อแขนกะถาพังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะกับสาวนีน่าเนาะ
นี่น่ะสาวลาวพี่น้อง
มาอีกสาวเกต
โตไปเฮ็ดเวียกเด้อ
ขอตัวไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะกล่าวคำว่าสบายด
บายดีสีวัสดีเด้อคุณพี่น้อง